สวัสดีค่ะชีวิต ชีวิตดีอยู่ที่บ้านค่ะ ไม่ได้ทำอะไรมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรนะคะ มาค่ะ มา ไปดูด้วยกัน ชีวิตดีอยู่ที่บ้านนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราทำอะไรนะคะ
สิบเก้าซื้อในราคา ศูนย์จุดหกแปด นะคะ เดี๋ยววันนี้วันที่ยี่สิบอ่าเซ็ตก็จะกระโดดลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าจะลงเหลือเท่าไหร่ อันนี้กำลังขึ้นอยู่นะคะ วันนี้คือเซ็ตลงไปประมาณ ศูนย์จุดหกสี่ นะคะ ในราคา ศูนย์จุดหกสี่ กระโดดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหก แล้วเราก็จะไปวางขายนะคะ ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะคะ ต่อแถวรอคิวอยู่ ถ้ามันจะขยับมากกว่านั้นเราก็จะเลื่อนจาก เจ็ดศูนย์ เป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง นะคะ เนี่ยติดลบอยู่ แปดร้อยสี่สิบ นะคะ นี่นะคะ อูได้ขายไปแล้วนะคะ ได้ได้กำไร หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟ กราฟก็คืออูรอนะคะ รอมาตั้งแต่ ตอนนี้ กราฟคือรอมาตั้งแต่ตรงนี้เลย คือเราคิดว่ามันต้องขึ้นแน่ ก็คือยังไม่หมดลูปของมันนะคะ นี่ มันกำลังขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสาม หนึ่งใหญ่ สองสามสามเล็กนะคะ ตัวนี้ยังขึ้นอีก วันนี้เราขายในราคา ขายในราคาเจ็ดสิบสองนะคะ ราคาสูงสุดของตัวนี้นะคะ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นี่ ได้กำไรมา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ เดี๋ยวค่ะดูกันต่อ ค่ะ เราก็ขายไปแล้วนะคะ ขายไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะคะ คือสูงสุดของวันนี้นะคะ อาเซ็ตห้าสิบ ก็อยู่ที่ เก้าร้อย จุดนะคะ ที่เราขายไป ขายออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วก็ทำกำไรใหม่นะคะ วันนี้เราได้กำไรมา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ตบมือ
ตรงไหนร้อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ รอบบ่ายแล้วนะคะ รอบบ่ายนะคะ ว่าเราจะได้ขายได้กำไรหรือเปล่า พอดีขายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มา มาดูว่าทำอะไรมาค่ะ มาอีกรอบนะคะ มาอีกรอบ คือเล่นทั้งวันเลยนะคะ คืออยู่บ้านอูจะเล่นทั้งวันนะคะ ชีวิตดีอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอูจะให้ดูอะไรที่อูซื้อไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราได้กำไรอยู่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ เมื่อกี้อูซื้อไปอีกรอบหนึ่งในราคา ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะคะ มาดูกัน
นี่ที่อุ๊บซื้อในราคานี้นะคะ เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะคะ สี่หมื่น หุ้น แล้วอุ๊บก็กินกำไรแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือหนึ่งช่องนะคะ ไปขาย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ก็เราได้กำไรมา อีก สี่ร้อย นะคะ อีก สี่ร้อย เป็น หนึ่งพันเก้า ประมาณ สี่ร้อย นะคะ ก็คือโดนหักค่าแวตแล้วก็ค่าคอมไปนะคะ ก็ประมาณ สามร้อย กว่า นี่ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูเลยว่าเราซื้อไปนี่ค่ะ ซื้อขายนี่ค่าแวต ค่าแวต แล้วก็มีฟรี total แล้วก็ค่าแวตนะคะ นี่ ที่เราเสียไป แล้วก็เราได้กำไรมานี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท เดี๋ยวเราก็จะมารับ จะมารับซื้ออีกรอบหนึ่งก็คือตรงนี้
เออผมอยู่บ้านกับแม่ไง
เดี๋ยวคือเราจะมารับซื้ออีกรอบหนึ่ง
มีแต่แฟนมีแต่แฟนที่ไปแฟนสนิทกับแม่
เดี๋ยวดูกันต่อนะคะ
ให้อีกฝ่ายทำอะไร
เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราซื้อไป ศูนย์จุดเจ็ดสี่
โอเค
เดี๋ยวเรามาขาย ศูนย์จุดเจ็ดห้า กัน เดี๋ยวขอดูกราฟก่อน
ยังไงก็ได้
ดูกราฟ กราฟก็น่าจะขึ้นต่อได้
มีน้ำหอมไหมครับผมขอไปอาบน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ ตัวเองการแสดงนะ โอเคไหมกลับบ้านไปมันไม่มีอะไรนะ บอกในกล้องอ่ะพูดเหมือนพี่บอกอ่ะพี่ก็ทำให้เป็นเรื่องปกติก่อนบอกบอกไปในกล้องพี่โอครับตัดออกนะเนี่ยเขาเป็นคนที่พูดจากผิดเป็นถูกได้เสมอใช่คนอะไรก็รู้ปิ้นป้อนชิบหาย
นี่นะคะ ลุ้นเจ็ดห้า กำลังลุ้นเจ็ดห้า เย่ได้ขายเจ็ดห้า เดี๋ยวเราได้ขายเจ็ดห้าแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็คือ เจ็ดสามนะคะ เจ็ดสาม เดี๋ยวเราลุ้นมาขายเจ็ดห้ากัน
คือมันมีใบให้จับสองเดี๋ยวอยู่แค่เดี๋ยวพี่ครับเห็นชัดไหม
นี่นะคะกำไรล่าสุดนะคะ ก็คือ สองพันสองร้อย เราไม่ได้ ซื้อตุนไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นวันจันทร์ นี่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกำไรกันนะคะ วันนี้กำไรบวกอยู่ประมาณ สองพันสองร้อยสามสิบ บาทนะคะ ที่ให้ดูไป